สวัสดีครับ
สบายดี
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ครับ
น้ำตาลสาวลาว
แตงโมสาวไทย เอาอยู่ไทยเด้
<laughs> เสียแล้ว
เอามากินข้าวคุยกันคือกันเนาะ
กินข้าวกินทอดปลาดุกโตบักใหญ่
ชีวิตรักต่างวัย
ชีวิตรักต่างวัย ชีวิตรักต่างวัย
ต่างวัยไทยลาว อาหารมื้อนี้
ทอดปลาดุกโตใหญ่
ทอดปลาดุกโตใหญ่
ได้ปีหนึ่งแล้ว
<laughs> ปลาดุกปีหนึ่งได้ส่ำนี้แหละครับ มันขิงนะ
แล้วก็แกงผักกาด
ผักกาดขาว
ผักกาดขาวใส่ไข่
ใส่ไข่ ซดน้ำ
กินง่ายๆ กินง่ายๆ ใหญ่ไวๆ
บ่อยากใหญ่แล้ว
เฒ่าไวๆ บ่
อยากอยู่ส่ำเก่า 90 แล้วพี่น้องเอ้ย สั่งได้ 90 3 มื้อ 4 มื้อติดกันแล้ว 90.0 นี่
พ่อใหญ่บอกเลขเด้อ
90
สั่งมื้อใดก็ 90
มื้อคืนถูกเลขได้บักหลายเนาะ
หืม
คืนถูกเลขได้บักหลายเนาะ
ได้ 60,000 เนาะ
60,000 โอ้ เมื่อคืนน้องเมียถืกเลขว่าซั่นได้ 60,000 ได้ 60,000 เลี้ยงพี่อ้ายเด้อ <laughs> หมานเด้
เมื่อกี้ก็เห็นแมงมุมจับอยู่หั่นอีก เห็นยามใดออกยามนั้น แต่ว่าบ่ซื้อ ซื้อตัวอื่น
เท่ๆ คันข้อยเห็นแมงมุม ข้อยก็ว่าข้อยเห็นแมงมุม <laughs> แต่ว่าเจ้าเห็นแมงมุม เจ้าตีเป็นเลข
มันมีเลขแมงมุมเด้
คนมักเลขเนาะ มักอันใดเฮ็ดอันนั้นล่ะเนาะ
คล้ายๆ หมา
ความสุขเด้ ความสุขของคน
น้ำอีกนะ
บัวมันมีเก้า
หืม
วันนี้มันมีเก้า
มันมีเก้า
มันหัวเก้าหยัง หาตัวอื่นมาใส่
ซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากโชคดี
เมื่อคืนข้อยก็ฝันว่าพากันขี่รถไปไสพู้นแหละ ก็คือไปแบบ คืออยู่ป่านี่แหละ พากันไปกินข้าวป่าอีหยังนี่แหละ
ข้อยฝันว่าเฮาไปเที่ยว
บ่
ไปเล่นนะ ไปเกือปลา เกือปลาแล้วบ่แม่นเอาข้าวจี่เด้ เอาอิหยังก็ อ้อยหั้นน่ะ
โอ้ ไปเกียปลาอยู่หม่อง
ขี่รถคันใดไป
หม่องเที่ยวบ่
บ่ได้ขี่รถเลย ไปฮอดหม่องอันหนองปลาเขาเลย
ฝันว่าขี่รถเด้ ขี่รถนี่ไปเด้
มึงเนี่ยอุ้มเด็กน้อยพร้อม
ว้าว
ลูกไผบ่ฮู้ แต่ว่าอุ้มเด็กน้อยไปนะ
บ่แม่นสิมีลูกอีหลีติ
ออกจากหม่องที่เฮาเลี้ยงปลาแล้วเฮาก็
ไปไส
ย่างไปแล้วก็เกิดสงคราม บัดนี้ไฟไหม้ป่า
โอ้ แม่น
พากันไปตีปลา ตี แต่เฮาบ่ตี เฮายืนเบิ่ง
มีแต่ความวุ่นวาย
มีแต่เขาไปตี <coughs> บัดนั้นก็อีหยังก็ยนต์ตกใส่
โอ้
พ่อใหญ่ตายว่าซั่น
ปานในหนังตัวนี้
เจ้าตายว่าติ
ฝันว่าตายอยู่ดีมีแฮง
บัดนี้ มื้อนี้รู้สึกตื่นเช้ามาเช้าๆ เด้
เมื่อย เมื่อคืนไปบุกป่ามาเมื่อยเมื่อย
ข้อยก็ไปเที่ยว ข้อยก็ฝันเรื่องไปเที่ยวเข้าป่านี่แหละ
บ่ฝันหยัง ฝันเฮ็ดแต่เพลง กินข้าวแล้วก็สิลุยเพลง
ตื่นเช้ามานี่เช้าๆ มื้อนี้รู้สึกว่าเช้าๆ เด้
อันนี้ไงเนาะ เป็นเจ้า
ไข่ปลา
น้อยแต่แซ่บเด้ครับ อันปลาดุกนะ ตัวน้อยแต่ว่าแซ่บ ผมแบบอยู่หม่องหนึ่ง ถ้ามื้ออื่นจั่งซี้ ผมจะมักวางแผนล่วงหน้า มักวางแผนไว้ล่วงหน้าว่ามื้ออื่น คือจั่งมื้อเนี่ย ผมสิคิดแล้วว่ามื้ออื่นผมสิเฮ็ดหยัง งานนี้สิไปจบมื้อใด เฮ็ดไปแล้วมื้อใด หรือเพลงใดที่ผมเฮ็ดบ่ได้จั่งซี้ ผมไปนอนคิด ผมสิคิดมาก คิดมากละบาดยามนั้น ผมก็ไปฝัน ลางเทื่อเพลงที่มันมา มันมานำความฝันก็มี มันมานำความฝัน พอดีฝันได้แล้ว ลุกขึ้นมาเฮ็ดเลย ได้ คือมื้อคืนนี่ก็ฝันว่า เออ มื้อนี้ต้องใส่ดนตรีภาคอีสาน เอิ้นเขาเจ้ามาใส่ดนตรี ใส่พิณ ใส่แคน ใส่โหวดซอให้ มันมีอิหยังแหน่ เฮ็ดอิหยังแหน่ <laughs> ฝันล่วงหน้าไปนะครับ ฝันในงาน สรุปแล้วผมคือเฮ็ดงานบ่ได้หยุดเลย <laughs> บ่ได้ไปเที่ยวคือสองคน <laughs>
ไปเที่ยวกินข้าวป่าเด้
อยากกินปิ้งหนู
อยากกินปิ้งหนู มื้ออื่นฝันเห็นอีกแล้วเด้อ ตั๋วข่อยว่าอันซื้อเลขหนูซั่น
ฝัน คิดอยากกินปิ้งหนู ก็ฝันว่าได้กินปิ้งหนู แต่ว่าสิต้องได้กินของแท้
นี่มันกินของปลอมเนาะ
นั่น หม่องใดที่เขาเจ้าขายหนู สิไปซื้อมากิน
กินผู้เดียวซื้อตัวเดียวก็พอแล้ว บ่ต้องซื้อสองตัว คือความฝันสองตัวนะ
ความฝันซื้อสองตัว ก็มินตาซื้อเลขหนูบ่ออกครับ ไปออกเลขแมงมุมหมดเลย
เลขแบะ
ออกเลขแบะ
แม่น
อ๋อ แตงโมฝันหยังคือซื้อเลขแบะ
ซื้อเบอร์โทรเขา
เบอร์โทร
ซื้อเบอร์โทรให้
ถืกเสย 60,000 พี่น้องเอ้ย 60,000 กีบ 60,000 กีบนี่เป็นเงิน
บ่ฮอดร้อย
เงินไทยก็ 100 บ่แม่นบ่ 100 กว่าบาท
100 กีบ
100 บาท ได้ 100 หนึ่ง
ได้ 100 บาทครับ ประมาณบ่เกิน 110 บาท
ซื้อ 1,000 กีบหนึ่งเด้
โอ้ คักแล้วครับพี่น้อง อ่ะ กินข้าวเข้าความฝันครับมื้อนี้ ความฝันของแต่ละคนย่อมมีนะครับ ทุกคนย่อมมีความฝัน ถ้าคนบ่มีความฝันคือ คนบ่เฮ็ดหยัง อยู่ซื่อๆ นะครับ คือแข้วทั้งเทิงนะครับ มีความฝันก็คือฝันให้เป็นจริงหรือไม่ แล้วเราจะเดินไปตามความฝันในด้านดี ความฝัน <coughs> ฝันที่ยังบ่หลับนี่ คือมันเป็นความฝัน เป็นจินตนาการที่เฮาจะว่า เออ อยากจะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มันสิเป็นแบบนั้นแบบนี้ อยากจะได้แบบนั้นอยากแบบนี้นะครับ ตั้งเป้าไว้ เออ อยากเป็นแม่ค้าแม่ขาย หรือว่าอยากจะเป็นเฒ่าแก่ อยากเป็นเจ้าของกิจการอิหยังต่างๆ เฮามีความฝันได้นะครับ ฝันจะไปถึงฝั่งหรือบ่ก็อยู่ที่ตัวของเฮา หรือเป็นความฝันที่ในขณะที่หลับ เป็นความฝันที่เชื่อไม่ได้ เป็นความฝันที่อยู่ในภวังค์นะครับ อันนั้นก็เป็นความฝัน ก็บ่แน่คือกันว่าบางทีฝันจะเป็นจริงหรือฝันจะเป็นแค่ความฝันนะครับ ก็คือผมก็ฝันคักอยู่ดอกนะครับ ฝันว่ารวยว่าหยัง โอ้ย มีรถ 300 400 ล้านขับ ก็เคยฝัน แต่ว่าตื่นขึ้นมาก็คือมีแต่ความว่างเปล่านะครับ เฮาอยู่กับความจริงดีกว่านะครับพี่น้องเนาะ อยู่กับความจริง อยู่กับวันนี้ให้ได้ ตื่นเช้าขึ้นมา มีลมหายใจ ถือว่าเรายังมีชีวิตนะครับ ทำวันนี้ที่เรายังมีชีวิตอยู่ให้มันมีค่า แล้วก็ให้มีความสุขที่สุดในวันนี้ เอ้า
เอาไว้ส่ำ
เอาไว้ส่ำนี้กันนะครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ